ปรุงเครื่องเรียบร้อยเนาะ
ครับผม กระทะเบอร์ใหญ่เลยนะครับ กระทะเบอร์ไหนครับเนี่ย
แม่บอกใหญ่สุดครับ
เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่นานนะครับ แม่ค้าที่พะเยาใจดีเหลือเกินให้ผมชิมอีกแล้วนะครับ กรอบมากครับ ครับ กรอบมากทุกคน นี่ฮะ นี่เป็นหมูกระจกนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวชิมให้ดู สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมมาอยู่ที่ ตลาดแม่ต๋ำนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน แคบหมูอุมานะครับผมเจ้าเก่า ร้านนี้ขายดีมากนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะครับ เขาจะมี แคบหมู ปรุงรสไร้มันนะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกตาแดงด้วยนะครับทอดกันใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับก็จะเป็น ร้านของฝากร้านเด็ดที่จังหวัดพะเยานะครับจะเป็นขากลับนะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ มีน้ำพริกด้วยนะฮะแล้วก็จะมีน้ำพริกตาแดงนะครับผมเขาขาย ปลีกและส่งด้วยนะครับเบอร์โทร 081 472 8453 นะครับ
น้ำพริกหนุ่ม
นะฮะ นี่คนนี้เจ้าของร้าน นะฮะ
สั่งได้เลย
ใช้พนักงานขายถึง 7-8 คนเลยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่เจ้าของร้านนะครับผม ขายดีมากนะฮะ
ขายดีมากค่ะใส่ไม่ทันเลยค่ะ
ครับผม ครับผม แพ็คห่อไม่ทันเลยนะครับ
ไม่ทันเลยค่ะ
เป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดพะเยาเลยนะครับ
จังหวัดพะเยาเลยค่ะขายดีมากๆเลย
ครับผมเนี่ยฮะ ขายมันมากนะครับ
ค่ะปีไหนก็ขายดี
ครับผมอันนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
ห่อละ35 3 ห่อ 100นะจ๊ะ
ครับผมมีทั้งขายปลีกแล้วก็ส่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต่างจังหวัดนี่ส่งไหมครับ
ส่งค่ะ
ครับผมก็เบอร์โทรตามที่หน้าร้านเลยใช่ไหมครับ
ตามที่หน้าร้านเลยนะคะ
ครับผม นะฮะ โอเคผมขออนุญาตเข้าไปด้านในหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาเจาะถึงกระทะเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
นี่ฮะกระทะเบอร์ใหญ่เลยนะฮะครับ
อันนี้100 บาทค่ะ
นะฮะตัวที่ก่อนที่เขากำลังจะทอดนะตัวนี้นะครับ
พันดิบครับ อันนี้ทอดเรียบร้อยแล้ว
ครับผมนี่ทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนี่คือทอดเยอะไหมครับ ใส่ประมาณกี่กิโลครับครั้งนึง
นี่เหรอฮะถุงหนึ่งก็10
ครับผม
กิโลฮะ
ถุงหนึ่ง10 กิโลเลยนะครับ อันนี้เป็นหมู
หมูดิบหนังดิบเนาะ
ดิบนะ
ปรุงเครื่องเรียบร้อยเนาะ
ครับผม กระทะเบอร์ใหญ่เลยนะครับ กระทะเบอร์ไหนครับเนี่ย
แม่บอกใหญ่สุดครับ
นะ ที่ร้านจะมีกี่อย่างครับ
มีไร้มันมีหมูกระจกมีติดมันครับ
ครับผม มีไร้มันหมูกระจกแล้วก็
ติดมัน
ติดมันนะฮะตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
อันนี้ไร้มันครับ
อันนี้เป็นไร้มันนะครับ แล้วทอดเสร็จก็จะเอามาพัก น้ำมันไว้ตรงนี้นะครับนี่นะอยู่ในถังนี่คือรอแพ็คนะครับทุกคนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่นานนะครับ หน้าร้านนะครับผม
1 2 3 4 5 6 6 ชุด
โอ้โหขายดีมากนะครับอยู่เป็นของฝาก
จ้า
เด็ดจังหวัดพะเยาเลยนะครับ
ใครมาพะเยามาซื้อของฝากได้นะคะ
ครับผม
ที่ร้านแคบหมูแม่อุมานะคะ
เปิดขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่6 โมงค่ะ
6 โมงเช้านะถึงกี่โมงครับ
6 โมงเช้าค่ะ ถึง 7 โมง1 ทุ่ม
ครับ
1ทุ่มค่ะ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวผมพามาดูด้านนี้นะฮะนี่นะฮะเขาห่อกัน ทอดกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ชิมได้ชิมได้ค่ะ
ครับผม
ชิมเลย
ชิมไหมคนถ่ายชิมไหม
ใจดีอีกแล้ว
ชิมดูลูก
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมชิมให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ทอดมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับไอตัวนี้เป็นอะไรนะครับตัวนี้อันนี้เป็นติดมันใช่ไหม
ไร้มันไร้มัน
ตัวนี้เป็นไร้มันนะครับเดี๋ยว แม่ค้าที่พะเยาใจดีเหลือเกินให้ผมชิมอีกแล้วครับ กรอบมากครับ ครับ กรอบมากทุกคน
ถ้าไม่ติดโควิด
อร่อยมากครับ ครับผม
ดูอีกก็ได้
ขอบคุณมากครับ ตัวนี้เวลาห่อเสร็จแล้วจะเอาไป ซีลใช่ไหมครับไม่ให้อากาศเข้าใช่ไหม
อาจารย์
มัดเลย
มาเลยนะครับผมเก็บได้กี่วันครับถ้าซื้อไป
ก็ได้เป็นเดือนค่ะ
เก็บได้เป็นเดือนนะครับก็จะกรอบแบบนี้เหมือนเดิมนะ
ส่วนมากไม่ถึงหรอกกินหมดก่อน
ไม่ได้เปิดฝาถุงนะ
ใช่ครับผมว่าเอาไปถึง ถ้าลูกค้ามาซื้อไปไม่น่าจะเกินมา2 วันน่าจะหมดนะฮะ
หมดแล้ว
นะครับผม
มาอร่อยมาอร่อย
ร้านแคบหมูอุมานะครับผมเจ้าเก่านะครับตัวนี้ตลาดอะไรนะครับตลาด
แม่ทองคำ
แม่ทอง
ตลาดแม่ทองคำ
ตลาดสดแม่ทองคำ
ตลาดสดแม่ทองคำนะครับผมหรือว่าตลาด แม่ตำนะครับผมเพราะว่าจะ
แม่สามก็ได้แม่สาม
สี่แยกแม่ต
อยู่ที่สี่แยกแม่ตำนะครับ นะฮะ
แม่สามก็ได้
ก็เป็น
เนี่ยไปถ่ายลงช่องอะไร
ช่อง YouTube ครับแม่
อ๋อ
ครับผม
ำเขามีหลายอย่างน้ำพริกหนุ่มก็มี
ครับผมก็มีหลายอย่างเลยนะครับทุกคนนะฮะมีน้ำพริกหนุ่มนะครับ นะฮะ มีน้ำพริกหนุ่มด้วยนะครับ
อันนี้จะเปิดเจ้านี่ก่อน
นะฮะน้ำพริกหนุ่มนะฮะของฝากจากพะเยานะครับผม น้ำพริกหนุ่มนะฮะแล้วก็จะมี น้ำพริกตาแดงนะครับนะฮะน้ำพริกตาแดงนะครับทุกคนนะครับ
มันน่าจะเอาปิ๊กมา นี่ว่าแบบปิ๊กมา
นะห่อละ35 บาทนะครับผมแล้วก็3ถุง100 บาทนะครับ
ตอนใดก็ครับ
อันนี้ครบกันครบเดี๋ยว อันนี้ถุงละ100ค่ะ
ดูว่า ทอดขึ้นมาเท่าไหร่ก็ขายไม่ทันนะครับ <laughs> ขายดีมากนะฮะ ตัวนี้เป็นไร้มันนะครับ
อันนี้ไร้มันค่ะอันนี้หมูกระจกอันนี้ติดมันติดมันตัวนี้
ตัวนี้หมูกระจก ครับผม อันนี้ติดมันนะครับ ทุกอย่างนี่คือห่อละ35หมดเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ห่อละ100อันนี้ห่อละ10 บาท
ครับผมถ้าเป็นหมูกระจกห่อละ100
อันนี้ 35 ใช่แล้ว
บาทนะครับ ครับผม
ซื้อเท่าไหร่600
ร้านนี้เขาก็ ขายทั้งปลีกและส่งด้วยนะครับนะ
ครับ
เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะฮะ ต่างจังหวัดนะครับ
อันนั้นถุงละ100ค่ะ
เดี๋ยวพาเข้ามาดูกระทะ
100 200 300
ชอบมากฮะกระทะใหญ่มากครับ
แล้วให้หนุ่มหนึ่งกระปุกค่ะ
โอ้โหทอดไม่ได้หยุดเลยนะครับ วันหนึ่งนี่คือ ทอดเยอะไหมครับกี่กิโลครับบอกพอบอกได้ไหม
แม่วันหนึ่งทอดเยอะครับวันบ่า
ใช้วันละกี่กิโลครับหมู
ประมาณ100 โล
ประมาณ100 โลเลยนะครับโอ้โห
เพราะวันเทศกาล
ครับครับ ครับผม ครับผม
ลองหมู50มีจ้า อันนี้ของใครเอ่ย
เมื่อกี้ชิมไปแล้วนะครับอร่อยมากนะครับ
50 บาท
ถ้าหมูกระจก มันหมูกระจก
หมูกระจกชิมไหม
หมูกระจกยังไม่ได้ชิมครับโอเคฮะเดี๋ยว
อ่ะชิมเลยชิมเลยหมูกระจกหมูกระจกชิมเลยอร่อยนะ
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับหมูกระจก
อ่า
นี่ฮะ นี่เป็นหมูกระจกนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวชิมให้ดู อร่อยครับอร่อยเขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
ดูฮะลูกค้าเยอะมากครับ
ได้กันได้กันได้กัน เอา50 บาท ซื้อเท่าไหร่ครับ370 400 500
ทอดใหม่ๆเลยนะครับทอดไม่ได้หยุดนะครับก็จะมีแบบที่เอาไปทอดเองด้วยก็มีนะครับแบบเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ นะฮะ ก็จะเป็นหมูกระจกนะครับแล้วก็จะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็น แคบหมูปรุงรสไร้มันนะครับตัวนี้นะฮะ
ไร้มันจ้ะอันนี้
ตัวนี้ขายห่อเท่าไหร่ครับตัวนี้
ค่ะ
ถ้าแบบ ยังไม่ได้ทอดนะครับเอาไปทอดเองนะ ถุงละ100 บาทนะครับ
100เจ้าตามป้ายเลยค่ะ3 ถุง 100อันนี้4 ถุง 100ค่ะ
ขายดีมากนะครับ
ไหนเจ้าหมูฮันขายต่างหน้ากันหรอ อันนี้4 ถุง 100ค่ะไม่มีจองนะคะสั่งได้เลย
ตัวนี้แบบนี้จะเป็น4ถุง100 บาทนะครับ
อันนี้ถุงละ50ค่ะขีดหนึ่งอันนี้2 ขีด 100ค่ะ อันนี้ขีดหนึ่ง
ลูกค้านะครับผม นักท่องเที่ยวนะฮะขากลับ บ้านนะลงกรุงเทพหรือว่ากลับต่างจังหวัดนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตลาดที่เป็นของฝากนะครับผมร้านนี้ก็จะเป็นร้านแคบหมูนะครับผมชื่อร้านแคบหมู อุมานะครับผมก็ เป็นร้านของฝากก็จะมีแคบหมูมี น้ำ พริกกับน้ำพริกตาแดงนะครับผมแล้วก็มีไส้อั่วด้วยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม